เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายอำเภอวังโป่ง นายวรวุฒิอินตมะ หัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสา ได้ร่วมกันยกเสาเอกสร้างบ้านให้กับนายบุญเลิศกวิน ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งส่งผลให้บ้านเรือนพังเสียหายทั้งหลังโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำประชาชนจิตอาสาร่วมร้องเพลงตอบแทนคุณแผ่นดินก่อนร่วมกันยกเสาเอกพร้อมกล่าวให้กำลังใจกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยนายวรวุฒิอินตมะในอำเภอวังโป่งกล่าวว่าอำเภอวังโป่งนั้นได้รับอิทธิพลจากพายุโพดุลทำให้บ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรประสบกับอุทกภัยและน้ำป่าไหลหลากได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างโดยเฉพาะมีบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายทั้งหลังถึงหกหลังคาเรือนต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและได้ประเมินงบประมาณค่าก่อสร้างไว้ที่หลังละ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์โดยนายสืบศักดิ์อิ่มวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้อนุมัติเงินทดลองราชการมาช่วยเหลือจำนวนหลังละ สามหมื่นสามพัน บาท และมีภาคเอกชนในพื้นที่สนับสนุนเสาปูนในการก่อสร้างบ้านซึ่งในเพียงโครงสร้างบ้านพร้อมพื้นจากนั้นในระยะที่สองจะใช้เงินจากการเปิดรับบริจาคทั้งบริจาคโดยตรงที่อำเภอและบริจาคผ่านบัญชีซึ่งปัจจุบันมียอดเพียงประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยเราจะนำเงินตรงนี้มาก่อสร้างบ้านให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนสำหรับผู้ที่สนใจจะร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือชาวอำเภอวังโป่งที่ประสบอุทกภัยและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะที่ประชาชนบ้านพังเสียหายทั้งหลังสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอำเภอวังโป่งเพชรบูรณ์เลขที่บัญชี เก้า หก สาม ศูนย์ สาม สาม เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม ห้า ห้า หนึ่ง